ใช่
อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ครับ
ที่มีการปรับโฉมของ Toyota
อืม อืมครับข้างหลังของเราเนี่ยนะครับจะเป็นตัว
ครับ
yaris ปี 2023 ตัวใหม่ล่าสุด
เป็น Minor Change
ใช่
นะ New Yaris 2023
อันนี้จะเป็นรุ่น yaris Premium S นะคุณเหลียง
S นี่คือตัวท็อปสุดนะ
ใช่ครับสีอันนี้เป็นสีขาวมุกนะคุณเหลียงไม่ใช่สีขาวธรรมดา
ครับ คือรุ่นใหม่เนี่ยตอนนี้มีให้เลือกถึง8สีเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ8สีเลยนะแล้วมีรุ่นหลังคาดำให้เลือกด้วย
ใช่
สำหรับสีใหม่เนี่ยที่ตอนนี้กำลังมาในของรถรุ่นนี้
อืม
ก็คือสี Cement Grey
อ่า
เป็นสีเทานม New Yaris ของเราเนี่ย ให้ไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์มาในทุกเกรดรุ่น คือ New Yaris นะครับเป็นรถ คันเดียวใน segment นี้นะครับ
อ่า
ที่ให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาในทุกเกรดรุ่น
อืม
นะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะต้องซื้อถึงรุ่นท็อปเท่านั้น
อ่าลุง
ถึงจะมีโปรเจคเตอร์ให้
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไอ้พวกโคมไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยคือมันเป็นโคมรวมแสง อันนี้มีราคาอยู่แล้วของมันแพง
อ่า อืม
Hammerhead เป็นรูปแบบการออกแบบใหม่ของรถรุ่นใหม่ๆหลังๆของ Toyota อย่างเช่นตอนนี้เขาเอาไปใช้ใน
อืม
New Prius แล้วนะ
เหลียง
โลโก้แก้วเนี่ยในรุ่นท็อปคันนี้มันจะมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับ
อืม
นะด้านหน้านะถ้ามีรถขวางอยู่ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีสัญญาณเตือน
อืม อืม
นะครับ
แล้วก็มีกล้องหน้ารถด้วยคุณเหลียงอย่างเงี้ย แสดงว่าตัวนี้เนี่ย
ครับ
มีกล้องรอบคันแล้วแน่นอน
มีกล้องมองรอบคันมีกล้องมองรอบคันออกแบบใหม่
อืม อืม
ทั้งชุดนะตั้งแต่กระจังหน้ายันกันชนหน้าเอาจริงๆนะคุณโอผมว่าถึงแม้เขาไม่ได้เปลี่ยน
อ่ะ
body นะ
อืม
ผมว่ายาริสตัวใหม่ตัวเนี้ย
อืม
หน้าตาหล่อสุดเลย
ใช่มันดูสวยงามมันดูเท่ดีนะ
นะ ถึงแม้ ลูกค้าส่วนใหญ่หรือว่า ในโซเชียลเน็ตเวิร์กส่วนใหญ่จะผิดหวังคิดว่าจะเป็น
อืม
all new
อืม
นะครับแต่ผมบอกเลยว่า New Yaris โฉมเนี้ยสวยสุดแล้วนะตั้งแต่เขาขายมาไอ้ body ตัวเนี้ย
จริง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 ครับ
ใช่ไหม
มันดูไม่ขี้เหร่อะคุณเหลียงทันลงมาหน่อยเห็นไหม
ซื้อได้
กระจังหน้ากันชนหน้ามันให้ความสปอร์ตอยู่แล้วใช่ไหมแล้วพอมาคิ้วโครเมียมปุ๊บมันให้ความหรูหราเพิ่มเข้ามานะ
ถูกต้องครับ
อ่า
คือรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ครับ
อื
นะมันจะเป็นแค่ชิ้นงานตกแต่ง
ม อันนี้ถ้าสมมติว่าลูกค้าเขาอยากใส่มันสามารถใส่ได้ไหมคุณเหลียง
ก็คงทำได้หมดแหละเพราะว่าโตโยต้ามันอะไหล่มันเยอะนะ
อืมใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเบ้าของมันน่าจะถอดใส่ได้นะ
แต่ ใช่แต่ถ้าเขาไม่ใส่มาแปลว่าไม่จำเป็นเพราะว่าไฟหืน้ามันให้มาเป็นทั้งชุดอยู่แล้วโปรเจคเตอร์
อ ม
LED Light Guiding มาครบหมดแล้วนะ
ก็คือมันสว่างมันสว่างอยู่แล้วเออ
สว่างสว่างสวยอยู่แล้วใช่ครับ
ล้อแม็กของเขาเห็นไหมลายพวกเนี้ยคุณเหลียงรู้ป่ะมีตั้งแต่รุ่นสปอร์ตเลยนะ
ครับ รุ่นเริ่มต้นก็ได้แม็กลายนี้ขอบ15ถูกต้องไหมแล้วใช้ล้อเดียวกันจนถึงรุ่นท็อป
ใช่ อืม หน้ายาน185 560 R15
นะครับ เมื่อก่อนเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นล้อกระทะ
กระฝาครอบใช่ใช่
ใช่ไหมตอนนี้เป็นล้อแม็กทุกรุ่นแล้ว
ใช่ครับ
นะ
ถือว่าเอ้ยเขาสวยนะล้อแม็กเขา
ขอบ 15เนี่ยประหยัดน้ำมัน
อืม
ยางถูกอัตราเร่งดีด้วยขอบ15นะใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่ครับ ไม่แพงด้วยเวลาเปลี่ยนยาง
นี่ กล้องมองภาพด้านข้างนะครับที่เป็นส่วนประกอบของกล้องมองภาพรอบคัน
นี่ไง ใช่ครับ
นะมีอยู่ที่กระจกมองข้างให้นะครับ
ที่อย่างที่โอบอกนะว่าถ้าเราเห็นรถที่มีกล้องหน้ารถปุ๊บแสดงว่ามันมีกล้องรอบคันแน่นอนนะ
ใช่ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยว
แล้วก็ยังปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ด้วย
ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้ถูกต้องไหม
อืม ใช่ครับใช่
Eco Sticker ตรงนี้ นี่คือเอกสารที่ออกโดยหน่วยงานราชการ2หน่วยงานเรียกว่า Eco Sticker นะครับตอนนี้มันแปะอยู่ที่กระจกนะครับก่อนจะติดฟิล์มเวลาช่างเขาติดฟิล์มเนี่ยเขาจะดึงลอกออกแล้วเก็บไว้ในเก๊ะ
ใช่
ส่งมอบให้ลูกค้าให้ถึงมือนะในวันรับรถเพราะตามกฎหมาย คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยใบนี้ต้องให้ลูกค้านะ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะถามนะว่ารถอีโคคาร์ของเราเนี่ยประหยัดน้ำมันเท่าไหร่เราสามารถมาดูตรงนี้ได้
นี่
23.3 กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้คือเขาไปทดสอบกันมาแล้ว
ครับ ใช่แล้วนอกจากข้อมูลอัตราการสิ้นเปลืองแล้วยังมีข้อมูลของรถยนต์ทั้งหมดนะครับอยู่ในเอกสารใบนี้นะครับทั้งรหัสสินค้าเลขตัวถังแล้วข้อมูลพวกนี้เชื่อถือได้เพราะว่ามันออกโดยหน่วยงานราชการนะครับ
อืม ใช่ครับ
นี่
อ่า
คือถ้าเราเห็นสปอยเลอร์หลังชิ้นใหญ่ๆชิ้นนี้นะ
อืม
ก็คือรุ่นท็อปนะ
ใช่เพราะว่าปกติแล้วมันก็มีสปอยเลอร์หลังแต่มันจะเป็นชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็ก
อ่า
แล้วสปอยเลอร์หลังชิ้นใหญ่ชิ้นนี้ให้เฉพาะรุ่นท็อปรุ่นเดียวนะ
ใช่ครับ
ก็คือ Premium S นะครับ
อ่า
แล้วเป็นสปอยเลอร์ที่ดูสปอร์ตนะครับดูเท่มากเลยนะ
อ่า
นี่แทบจะบินแล้วเนี่ยอันนี้คือ shark fin ครับเสาอากาศครีบฉลามนะฮะคันนี้มันก็เลยมีฉายาว่าฉลามน้อยนะครับเพราะว่ามีทั้งครีบฉลามแล้วด้านหน้าออกแบบด้วย
อ่า น่า อืม
hammerhead
อืม
นะเราเรียก New Yaris ใหม่ว่าฉลามน้อยแล้วกัน
นี่กล้องเห็นไหม
กล้องมองภาพท้ายรถนะครับ
กล้องหลัง
เป็นส่วนประกอบหนึ่งของกล้องมองภาพรอบคันด้วยนะฮะแล้วก็เอาไว้มองภาพขณะเข้าเกียร์ถอยหลังด้วยนะครับ
อืมใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็มาข้างล่างข้างล่างนี่ก็จะเป็น
การชนท้ายออกแบบใหม่ตั้งแต่ชิ้นบนแล้วก็ชิ้นล่างเลยชิ้นบนเนี่ยก็จะมีด้านข้างตัวนี้มีชุดตกแต่งมานิดหน่อยนะครับ
กันชนท้าย อืม
ด้านล่างนะครับตัวนี้ ก็จะมีพวกครีบจัดการอากาศ
แต่ว่ารู้สึกว่าลายตรงเนี้ยมันจะเป็นลาย
นะครับ
Kevlar นะคุณเหลียง
เป็น Kevlar หมดเลยตัวนี้เขาเรียกว่าชุด
อ้าว
diffuser นะครับ
อืม
diffuser นะครับเป็นตัวจัดการอากาศ
ลูกค้าจะถามว่าเนี่ยไอเนี่ยอันอย่างเงี้ยแหละเขาเรียกว่าตัวจัดการอากาศถูกไหมคุณเหลียง
ใช่ซึ่งมันออกแบบให้รวมมาในชิ้นกันชนหลังชิ้นเดียวรวมกันเข้าไปเลย
แสดงว่ามันก็จะลู่ลม
มันจัดการอากาศด้านท้ายรถได้ดีกว่า
อืมก็คือเวลาขับเร็วเนี่ยมันก็จะไม่เป๋
นะครับ มันทำให้การทรงตัวดี
มานะ
ก็แปลว่ามีการออกแบบใหม่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
อืม
นะครับนะ
ดูรอบคันไปแล้วเดี๋ยวเรา
นี
ดูเนี่ยเดี๋ยวเราดูกุญแจ
่ กุญแจหน่อยกุญแจหน่อย นี่กุญแจตัวใหม่ครับกุญแจตัวใหม่ครับนี่ เห็นไหม
เป็นอีโม
เป็นแบบ ที่เขาเรียกว่า Smart Entry
อ่า
นะครับ แล้วก็เป็น Push Start ในตัวนะครับ
อืม
แล้วก็มี Immobilizer ก็คือการโจรกรรมงัดสายไฟใต้คอพวงมาลัยมาต่อตรงก็ start ไม่ติด เพียงแค่มีกุญแจตัวนี้นะครับ พกในกระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าเสื้อนะครับ ในระยะ 1 เมตรนะครับ ไม่เกินนะฮะ คุณสามารถกดปุ่มตรงนี้ที่ประตูนะครับ
อืม
ล็อกและคลายล็อกได้เลยนะครับ อันนี้คือล็อกนะ
อ่า
กดอีกหนึ่งทีก็จะเป็นคลายล็อกนะครับ เห็นไหม
สังเกตง่ายๆก็คือเสียงล็อกเนี่ยจะดังหนึ่งทีเสียงคลายล็อกจะดังสองที
ใช่ครับ เนี่ยกดให้ดูใหม่ อันนี้ล็อกนะ
อ่า
อันนี้คลายล็อก แต่ถ้าเกิดกุญแจไม่อยู่ในระยะอ่ะคุณโอลองกดดู
อ่า
กดไม่ติดนะ
เออไม่ เพราะว่าลูกค้าจะถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเดินออกไปแล้วจะมีคนมาเปิดได้ไหมอันนี้คือมันเปิดไม่ได้แน่นอนนะครับ
เห็นไหม ครับ เปิดไม่ได้ใช่นะแต่จะเป็นกุญแจแบบ
เออ
Smart Entry หรือกุญแจที่เป็นกุญแจบิด
บิด
พร้อมรีโมทเนี่ย จะเปิดรถคุณก็ต้องดูรอบคันให้เรียบร้อยก่อนว่ามีขโมยขโจรมาแอบซุ่มจะเข้าไปในรถหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะครับ มันอันตรายอยู่ที่การใช้งานไม่ได้อันตรายอยู่ที่อุปกรณ์
ใช่ ใช่ครับเนาะ
นะฮะ ใช่ครับ
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่าเนาะ
อ่ะค่ะภายในกันดีกว่า
อ่าเลยครับ
โอเค
อ่า
เชิญครับเชิญครับ
อ่า โอ้คุณเหลียงภายในเขามีการเติมสีแต่งสีเข้ามานะคุณเหลียงภายในสีแดงตัดดำ
เห็นไหม สวยนะ
มันได้ความสปอร์ตขึ้นเข้ามาเลยนะคุณเหลียงอย่างนี้ อันนี้มันจะมีเออ
มันได้ความเร้าใจ รุ่นอื่นเนี่ยจะไม่มีสีแดง สีแดงจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปรุ่นเดียว
อืม อืม
นะมันได้ความสปอร์ตเร้าใจนะครับ
เบาะเป็นเบาะหนังเนาะ
ครับ
โอ้ แผงประตูอ่ะคุณเหลียงเห็นไหมแผงประตูเนี่ยเขาจะมีลายเป็นจะเป็นแบบเป็น no back รุ่นนี้ก็จะเป็นระบบ push start แล้วนะคุณเหลียง
ครับ
แล้วก็หูยคุณเหลียงเห็นแผงตรงนี้ไหมแสดงว่าระบบความปลอดภัยเขามาเต็ม option เลยนะ
โอ้ยมีอะไรบ้างอ่ะคุณโอเนี่ย
มี BSM ก็คือแจ้งเตือนเวลามุมอับสายตาเรามันจะขึ้นโชว์ที่กระจก
ตัวไหนชี้หน่อยสิตัวไหน
อ่ะตัวนี้
นี่
เราสามารถเปิดปิดได้นะถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันบังสายตาเราเนาะคุณเหลียงรู้ไหมตัวนี้คืออะไร
ครับผม ตัวนั้นคือ VSC TRC นะครับ จริงๆระบบมันดีนะครับ แต่ปุ่มปิดเนี่ย
อืม
มันมีไว้เพื่อนะครับสองเหตุผล 1 ก็คือลูกค้าต้องการออกตัวแรงๆนะครับ
อืม
2 คือล้อคู่หน้าติดหล่ม
อืม
ถึงจะปิดมันเท่านั้นนะครับ โดยการกดค้างไว้
อ๋อ
5 วินาที
อ๋อ
นอกนั้นเนี่ยไม่ต้องปิด เปิดไว้เลยเพราะระบบมันดี มัน
อืม
จะเปิดอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะที่สตาร์ทเครื่องด้วย
ส่วนตัวนี้คุณเหลียงแจ้งเตือนก่อนการชนที่
ครับ
โอบอกไปว่าโลโก้โตโยต้าเป็นแบบแก้วที่คุณเหลียง
ใช่โลโก้แก้วถูกต้องครับ
อธิบายเมื่อกี้ใช่ไหม เออถือว่าโอเคเลยนะมาในตัวท็อปเนี่ย
ก็มันเป็นระบบความปลอดภัยก่อนการชน มันจะมีเสียงเตือนถ้ามีรถขวางข้างหน้า
อืมแต่ว่าถามว่าชนไหมมันก็ชนแหละ
นะครับ เขายังไม่ชะลอให้
แต่มันไม่ชะลอให้
ในรุ่นยาริสเตือนอย่างเดียว
อืม
นะครับ
มาตัวนี้ A แล้วก็ off คืออะไรคุณเหลียง
ตัวนี้เป็นระบบ Stop Start System นะครับของเครื่องยนต์เวลารถติดไฟแดง
อืม
มันจะมีการติดดับอัตโนมัติเพื่อประหยัดเชื้อเพลิง
ใช่ แต่ว่าแอร์ยังทำงานอยู่นะ
แอร์ทำงานอยู่
ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย
นะครับ ใช่ครับก็มีปุ่มปิดเผื่อลูกค้ารำคาญเสียงเครื่องยนต์แล้วติดดับตลอดเวลา
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่บ้านลูกค้าบางคนก็จะรำคาญถ้าสมมติว่าไปในเมืองที่แบบรถติดบ่อยๆอะไรเงี้ยเนาะมาตัวนี้คุณเหลียงแจ้งเตือนเวลารถออกนอกเลนมันจะมีเสียงดังเตือน
ใช่ ใช่ LDA Lane Departure Alert ตัวนี้ใช้ข้อมูลจากกล้องตัวนี้ครับนี่จะเป็นกล้องตรวจจับเลนด้านหน้าตรงนี้
อ่า อืม ก็คือเหมือนเป็นเรดาร์ของเขานั่นแหละใช่ไหม
มันเป็นภาพเลยเขาจับเป็นภาพแล้วก็ส่งเข้าไปประมวลผลนะครับว่ารถยังอยู่ตรงกลางเลนไหม
อืม อื ม อืม
นะครับแล้วความเร็วต้องเกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
อ่า
ถึงระบบนี้ถึงทำงานได้เวลาออกนอกเลนโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะมีสัญญาณเตือนครับ
มาดูพวงมาลัยคุณเหลียงพวงมาลัยเขาหุ้มหนัง แล้วก็
หุ้มหนังสวยๆเลย
ตัดได้สีขาวแน่
อ่า
สวยสวยงามอยู่นะ
อ่า
แล้วก็เป็นแบบพวงมาลัย multifunction เนาะควบคุมวิทยุกับควบคุมเรือนไมล์เนาะ
อ่ามาครบเลยนะเนี่ยลองดูไหมลองดูว่าข้างในเรือนไมล์มีอะไรไหม
อ่า อ่า
แค่นี้พอ
เนี่ยนี่คือเรือนไมล์ของตัว Yaris All New ตัวใหม่เนาะ
ครับตัว top สุด
อืมสามารถดูได้ว่า
มีอะไรบ้างอ่ะ
มีอะไรบ้างเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอลองเล่นก่อน มีอันนี้ก็คือตั้งค่าต่างๆแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าเนี่ยจะดูพวกนี้มากกว่าเนอะอัตราการสิ้นเปลือง
ตั้งค่า
ของข้อมูลการขับขี่ของรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเฉลี่ยแล้ววิ่งได้อีกกี่กิโลประมาณเนี้ยอันเนี้ยก็จะเป็นข้อดีเวลาเราขับรถ
ข้อมูลการขับขี่ อืม อ๋อโอ้ยก็บอกละเอียดนะตัวหน้าปัดอะสวยดี
ใช่ใช่ครับ
นะครับ โอ้ยคุณโอมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ด้วย
ฮะ โอ้ยอย่างนี้ลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยนะ
ไม่ต้องไปติดทีหลังแล้วนะครับมาพร้อมกับรถจากโรงงานเลยแล้วตัวนี้เป็นแบบ Wi-Fi นะ คำว่า Wi-Fi คือเราสามารถย้ายไฟล์ภาพวิดีโอเนี่ยผ่านสัญญาณ
อ๋อ
Wi-Fi ย้ายเข้ามือถือได้เลย
แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบ SD card ต้องมาเสียบเข้ากับคอมถูกไหม
ถูกต้องเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งถอด
ตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้ว
SD card แต่ SD card มันก็มีนะแต่ไม่ต้องถอดแล้ว
อืมอืม
นะสะดวกมากเลย
ดีดีดีคุณเหลียง
มีอะไรอีกคุณโอ
นี่กระจกตัดแสงกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินี่ไง
นี่ auto เลยนะ
ใช่
ปกติถ้าเป็นรถทั่วๆไปธรรมดาเนี่ยต้องใช้วิธีการหัก
ใช่ใช่
ก็คือเป็นการหักเหแสง
ใช่ครับ
อันนี้ ทำการปรับลดแสงด้วยระบบอัตโนมัติโดยความเข้มของกระจกมันจะเข้มขึ้นได้เองคุณโอรู้ป่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ย
อืม อืมใช่
เดี๋ยวกระจกมันจะเข้มขึ้นอัตโนมัติครับ เห็นไหมคือกระจกมันจะเข้มขึ้นเองอัตโนมัติครับซึ่งเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยตอนผมรู้จักครั้งแรกนะกระจกมันเข้มขึ้นเองได้ยังไงอะ
อ่า แล้วมันใช่แล้วมันจะเป็นข้อดีเลยนะเวลาที่เราขับรถแล้วข้างหลังมีพวกรถใหญ่พวกอะไรเงี้ยแยงตา
ตอนนี้หน้าคุณโอดำปีเลยครับ
มันจะไม่แยงตาคนขับเวลาเรามองพอละ
ใช่อ่ะพอแล้วนะ ปุ๊บพอหยุดการทดสอบปุ๊บกระจกมันจะสว่างขึ้นมาเลยเห็นไหมเท่มากเท่มากแต่อย่าลืมกดเปิดนะเห็นไหม
เอออืม มันจะเปิดตลอดเวลาอยู่แล้วปกติ
เนี่ยกดปุ่ม auto เนี่ยมันจะเปิด auto ของมันไฟเขียว
อืม ลงมาหน่อยคุณเหลียงจอ จอหน้าจอเปลี่ยนใหม่
หน้าจอตัวนี้เหมือนเอาแท็บเล็ตมาแปะเลยนะใหญ่มาก
ใช่
ใหญ่มากรองรับอะไรบ้างอ่ะ
มี Apple CarPlay Android Auto
ฮะ
เลื่อนไปดูหน่อย มี Miracast
Miracast คือการสะท้อนหน้าจอจากมือถือลงเครื่องเสียงรถยนต์
แล้วก็มีเนี่ยให้ดูกล้องมองรอบคันเนาะเราปรับมุมมองได้ว่าเราจะมองในมุมมองไหน
นะครับ โอ้ เหมือนเล่นเกมเลยอะ
แต่ภาพพูดถึงว่าภาพมันก็ชัดอยู่นะ
ภาพชัดแต่รถเนี่ยดูหลอกยังไงไม่รู้
อ่า
แต่ภาพชัดภาพชัดคือเป็นภาพที่ชัดมากนะสำหรับกล้องมองภาพรอบคันอะแต่ผมชอบตรงนี้นาฬิกาแล้วก็วันที่
ใช่ อ่า
มีบอกละเอียดถึงวันพฤหัสวันพุธ
อืม
ชัดเจนมากนะ สำหรับคนขี้ลืมแล้วกันนะผมชอบ
ใช่ เออโอชอบอันนี้คุณเหลียง
อันไหน
นี่
ช่องเสียบ USB
ไม่ต้องกลัวหักอีกต่อไป แค่เราเนี่ยเห็นไหม
แค่นี้ก็โชว์นะ5 บาท 10 บาท
ใช่ก่อนหน้านี้คือเราต้องแงะออกมา
คือเปิดยาก
ใช่มันเปิดยาก
แต่เดี๋ยวนี้รุ่นนี้เปิดง่ายใช่ไหม
อืมใช่อันเนี้ยดีดีดี
นะเราก็อย่าลืมว่ารถ New Yaris คันนี้นะครับมี T-Connect ให้ด้วยนะ
อ่า
สามารถค้นหาตำแหน่งรถยนต์นะครับผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ
ติดตามรถได้นอกจากเขาจะหาตำแหน่งรถยนต์ได้แล้วคุณเหลียงรู้ไหมว่าเขาทำอะไรได้บ้าง
T-Connect เดี๋ยวนี้เนี่ยนัดหมายเข้าเช็คระยะ
อืม
ล่วงหน้านะครับผ่านแอปได้นะครับ
อืม
สุดยอดมาก
อย่างนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องโทรเข้าศูนย์แล้ว
คือปัญหาที่ลูกค้าเจอบ่อยๆคือติดต่อศูนย์ยาก
ยากใช่ใช่
บางทีโทรไม่ติด
ใช่
บางทีไม่รู้เบอร์
ใช่
ตอนนี้มีแอปในมือถือ
เราสามารถเลือก
คุณพิมพ์เข้าไปเลยต้องการเข้าศูนย์ไหนเช็คระยะเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่เวลาไหน
อืม อืม
เขามีคนติดต่อกลับหาเลยนะโอ้สุดยอด
อืมอันนี้ถือว่าดีสะดวกด้วย
แล้วสามารถเช็คประวัติย้อนหลังถึงครั้งล่าสุดได้เลยว่าเคยเข้า ที่ไหนบ้างเช็คอะไรไปแล้วบ้างเปลี่ยนถ่ายอะไรแล้วบ้าง
โอ้โห
ใช่ไหม
อ่า
แล้วในแอปยังมีข้อมูลบอกเกี่ยวกับรถของเราทุกอย่างเลยนะตั้งแต่เลขตัวถังนะประกันชั้นหนึ่ง
อืม อืมจะแจ้งเตือนเนาะว่าประกันเราใกล้หมดแล้วเผื่อคนที่ขี้ลืมขับไปแล้วลืมอะเนาะ
อ่ะ ใช่ บอกหมดเลยแล้วยังมีการสะสมแต้มเวลาเข้าเช็คระยะอีก
ใช่
นะอยู่ในแอปหมดเลย
ใช่ครับ
นะแต่อย่าลืมว่าแอป T-Connect ตัวนี้นะครับมันจะมีฟังก์ชันที่ต้องเสียค่าบริการรายปีก็คือฟังก์ชันcall
อืมอืม
center ผู้ช่วยเหลือส่วนตัวเหมือนเลขา
อ่าใช่ใช่ครับ
นะแล้วก็ไอ้ฟังก์ชันที่หาตำแหน่งรถยนต์เนี่ย
อืม
มันจะมีค่าบริการรายปีปีละ1,000 กว่าบาท
อืมถือว่าไม่แพงนะปีหนึ่งอ่ะพันกว่าบาทเอง
นะครับ ไม่แพง ไม่แพงลูกค้าหลายๆท่าน ก็ชอบก็มีการต่อ
ใช่
นะแต่บางท่านไม่ชอบเขาก็ไม่ต่อ
การต่อของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะต่อเราสามารถต่อได้ที่ไหนคุณ
นะครับ โทรเข้า call center ของ T-Connect นะครับ
อืม
เบอร์โทรเอาใน Google ได้เลยส่วนเรื่อง จะไม่ต่อค่าบริการจะไม่อยากใช้หาตำแหน่งรถยนต์ไม่อยากได้ผู้ช่วยส่วนตัวไม่เป็นไร
อ่า
เพราะฟังก์ชันอื่นๆใช้งานฟรีครับตลอดชีพ
อ่าอ่าถือว่าดีคุ้มคุ้มคุ้มแผงแอร์ของเขาเป็นแบบดิจิตอลไหมคุณเหลียงดูดิ
ครับ เป็น Air Auto
อืม
นะครับดิจิตอลครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคำว่า
นี่
Air Auto เนี่ยมันแตกต่างจาก Air ทั่วๆไปตรงที่ว่ามันสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ครับ
เรายังไม่ได้เปิดเลยครับคุณเหลียง
โอเคนี่ อย่างถ้าบ้านใครเราตั้งแอร์ไว้ที่บ้าน 25 องศา
อืม
เรามาเปิดแอร์ในรถ 25 องศา
อืม
รวดเร็วและแม่นยำ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะนี่คือแอร์ auto มันสามารถคุมอุณหภูมิได้อ่ะดูเกียร์สิ
เกียร์ยังเป็นแบบขั้นบันไดอยู่นะคุณเหลียงแต่ว่าแผงเกียร์เนี่ยเขาออกแบบมา เป็นแบบเป็น no back แล้วก็ตัด เส้นสายเป็นสีอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไร
อันนี้เป็น metallic
เมทัลลิกดำเงา
ดูมันให้ความทันสมัย นะทันสมัย ดูหรูหราด้วยเห็นไหม
อืม
นะชนกับฐานเกียร์แล้ว
อืม
ชอบนะเป็นเกรด Type เกรด Type คือแบบขั้นบันไดนะเกรด Type
ยังคงคอนเซปต์ขั้นบันไดเหมือนเดิม
คือผมชอบเกรด Type ตรงที่ว่ามันแม่นยำเวลาเข้าเกียร์มันไม่ต้องกลัวหลุดเกียร์
ใช่
นะแล้วตัวนี้มันมีเกียร์ S กับเกียร์ B มาให้ด้วย
อืม
นะครับ
ลูกค้าสงสัยว่าตัว B คือ S เกียร์ B คืออะไรใช้งานตอนไหนคุณเหลียง
เกียร์ B เนี่ยเป็นเกียร์ช่วยเบรก เอาไว้ลงทางชัน
อ
ลงเขาก็ได้เกียร์ B เนี่ย
ืม
นะครับไม่ใช่เกียร์เร่งแซงนะลูกค้าหลายๆท่านยังเข้าใจว่าเกียร์
อืม อืม
B เนี่ยเปรียบเสมือนเกียร์หนึ่งไม่ใช่นะ
อืม
เกียร์ B เอาไว้แค่ลงเขาหรือลงทางชันเท่านั้นนะใช้แค่เคสเดียวเลยนะครับอย่าใช้กรณีอื่นห้ามใช้นะ
อืม ส่วน S ก็คือเป็นตัวเร่งแซง
เกียร์ S เนี่ยจะเป็นเหมือน overdrive ตบจาก D มา D ตบไป S เหมือนกับทดเกียร์
อืม
นะครับเป็นการเร่งแซงเอาไว้ขึ้นเขาก็ได้เกียร์ S เนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าเกียร์
อืม
S เนี่ยจะเป็นเกียร์เดินหน้า
อ่า
ส่วนเกียร์ B เนี่ยจะเป็นเกียร์ช่วยเบรก
ช่วยเบรกอ๋อเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้40-60เหมือนเดิม
อันนี้ ใช่เหมือนเดิมครับ
ครับ โอเคประมาณนี้เนาะคุณเหลียงเนาะปะ
ไป
อ่า
เครื่องยนต์กี่ซีซีครับ
1,200 ซีซีแต่ว่าเป็นสี่สูบนะคุณเหลียงไม่อืด
หายากแล้วนะ
อืม
สี่สูบเนี่ยเขาเรียก balance ครับ balance นะขึ้น2ลง2หายากแล้วเดี๋
อืม
ยวนี้รถ อีโคคาร์หรือเครื่อง 1,200 1,000 ซีซีอย่างนี้เป็น3สูบหมดแล้วนะครับนะสี่สูบนี่คือข้อดีคือมัน
อ่า
balance แล้วมันทน
อืม
นะมันทนหายากแล้ว
ถือว่าน่าใช้นะ
เรียกว่า rare item ดีกว่าถ้าเกิดลูกค้าต้องการเครื่องสี่สูบรีบซื้อเอาไว้เลยครับอีกหน่อยไม่มีแล้วนะ
เขาวางสวยนะไม่เหมือน รุ่นบางรุ่นที่แบบมันมีเปลือย
วางสวยวางสวยตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ
อ่ะ
ครับ
มีแผงกันความร้อนให้ด้วยนะ
อัตราเร่งดีนะใครบอกอื่นมาทดลองขับดูนะครับเครื่อง
อืม
1,200 จริงแต่ว่าอัตราเร่งดีนะครับลองดู
พุ่งมากโอบอกเลยว่าพุ่งมากตัว
นะลองดู
New Yaris ตัวนี้นะคุณเหลียงสามารถฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้แต่ต้องเข้าเงื่อนไข
ครับ ครับ
นะครับเงื่อนไขคุณเหลียงมีอะไรบ้าง
พนักงานบริษัทอายุงาน2ปีขึ้นไปรับเงินเดือนผ่านบัญชี
อืม
นะ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย
อ่า
ออกคนเดียวก็ได้ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำเลย
ใช่ ใช่ครับ
ของคุณโอล่ะมีอะไร
สำหรับลูกค้านะครับที่มีรถคันเก่านะครับผ่อนมาแล้วเกิน2ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับสามารถฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ผ่อนหมดแล้วนะครับขอให้มีเครดิตนะครับก็สามารถใช้เงื่อนไขนี้ได้ครับ
ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำ
ใช่ครับ
นะสุดยอดเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าใครที่ไม่เข้าเงื่อนไขตรงนี้เลยนะครับก็สามารถดาวน์น้อยได้ครับดาวน์เริ่มต้นแค่ 5% เท่านั้นเองคุณเหลียง
ทักเข้ามานะ
ทักเข้ามายังไงนะครับถ้าใครสนใจนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับรถรุ่นใหม่ยาริสตัวใหม่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับยังไงโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับแล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับส่วนของคุณเหลียงอะครับ
โตโยต้าพาทัวร์ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ
รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ